หรือเจ้าไม่รู้ว่า
เหรียญพ่อปู่ศรีสุโธครับ
ข้าไปรักษาคนนอกพัก นักพจเตียช่วยชีวิตข้าเอาไว้
พ่อปู่ศรีสุโธครับ
วอนท่านละไม่กดสักครั้งเถอะ
คำชะโนดนะครับเด้อ
เตียสำหงช่วยเจ้า ไม่ใช่ข้า
พ่อปู่ศรีสุโธคำชะโนด
หรือท่านเห็นคนจะตายแล้วไม่ช่วย
ภาพคมชัดดีครับ ได้มาเหรียญหนึ่งครับ
ถูกต้อง บังเอิญข้าโอแชงูมีฉายาว่า
ไปเที่ยววัดเพิ่น ไปเที่ยวคำชะโนดได้เหรียญ
เห็นคนตายไม่ช่วยไง
พ่อปู่ศรีสุโธมาเหรียญหนึ่งครับ
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวจะไปไหน
ถึงท่านจะช่วยข้าข้าก็ไม่ยอม
โอ้ยะโสใช้ได้เอ๊ะ ทำไมชีพจรเจ้าแปลกๆอย่างนี้หรือเป็นเพราะเขาถูกฝ่ามือพูดเร้นลับมา
เหรียญแท้ครับของแท้
อ๋อว่าไงนะ ฝ่ามือพูดเร้นลับ
ภาพคมชัดครับ ดูองค์ท่านครับ คมชัดมากเลย
ข้าว่าจะปล่อยเขาไปเถอะนะ
ครับ ปล่อยเช่าอยู่ที่
จะได้ไม่ต้องเสียหน้าทีหลัง
100,000 บาทครับ
อ๋อเสียหน้าอะไร
เหรียญนี้หายากนะครับ
ข้าแต่งกับเจ้ามา10 กว่าปี
เจ้าปู่ศรีสุโธนี่
ไม่เคยเห็นเจ้ารักษาฝ่ามือพูดเร้นลับมาก่อน
แต่ได้เพิ่นมานี่ ได้เกือบทุกงวดครับ
รักษาไม่ได้เจ้าก็ปล่อยเขาไปเถอะ
ครับสำหรับนับเสี่ยงโชคก็อยากจะเช่าก็โอเคนะครับเด้อ
คนอย่างข้าโอแชงู